ผมตัว ปาก
อ่ะสบายดีนี่พี่น้องเลยติ
สบายดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนกินรอบเด้อ
เออ
นี่ไอ้บอกเขาก็คือเลยมา
<laughs> พันปลารอบเลิกว่ะ
ปลารอบเด้อ
ถ้าทรงผมแน่นอนเนาะ
เบิ่งพี่ดึกแล้ว
พี่วัดกันได้หน่อยแล้ว
เสียอย่างเดียวขาดน้ำ
ใช้เยอะอยู่มั้งเนี่ย
หึ
ขาดน้ำ
น้ำจะให้ลุงซื้อมาไว้แล้วในตู้
บอกดีตี้มันหิวน้ำเลย
ฮะ
หิวน้ำ
ก็บอกได้หน่อยเปิดประตูตู้เย็นอยู่พอดี
เดี๋ยวเขาว่าเปิดได้จู่อยู่
การน่ะ
ฮะ
โอ้ยบ่มีคนแก่หัวแก่หางเบิดเท่านั้นแหละ
อย่างเครื่องปวดเห็นบ่เนี่ย
ได้แล้วคันบ่ได้ก็บ่ถา
อ้าว
เบาหวาน
มหาเนาะ
อืม
มันบ่หวานอย่างเหิง
อยู่แผงเขากินเป็นกลม
อย่างกับบ่สุก
ตายแล้วตายอีกเว้ย
โอ้
มันเหี่ยวเนี่ย
เอาซะ
แวบโอ้ย พันเบิ่งหา
อืม
พันธุ์เป็นมันโคก
อย่าว่าแนวนั้น
อ่ะจะบอกไว้น้องพันโคกปีตากแดดแต่ว่า
หยุดบ่มื้อน่ะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ตากแดดแล้ว
อ๋อคุณสิบริยุทธ์ดอกเพราะว่า หาเงินใช้นี่ค่าหวยค่าที่ ถึงว่าที่เนาะ จะเป็นเรื่อยอยู่
ถือไว้
อ่า เอาใจใส่
เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเด้อ รอบเด้อรอบเด้อ
พี่น้องบอกไป
โอ้
สุดสุด
อืมเป็นไง ปาด
บอกว่าเต็มปาก
ไว้ เอามาที่แดงเอาไปบนน้ำบนเถิงเอาเอาไปตัวหนึ่งทางนั้นฮะ
ขอบคุณครับ
เจียวไปนะ
เจ้าก็จะดูดเมื่อจะไปเอง
เข้าแล้ว
อ้าวไปอาบน้ำ ก็จะเบิดละคน เจ็บนอนเนาะ
มาแล้ว
เก็บบลงมาเลย
เจ็บปากมัน
มาในลูกค้าอันนั้นแน่ลูกค้ามาซ้ายแน่มาเนี่ย
กินปลานี่คือ
อ่ะจะดาวอินเหรอหมอ
ปลานี่คือสิบวชออกมาเอากินกิน
พี่พญาดาว
บ่อ้วนเนาะ
กินปลาก่อนนอน
อืม
ก็ไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ยพ่อครับ
ขอเต็มที่เลยค่ะ
น้าบ่กินบ่
บอบอบอ
มื้อน้าบ่กินเด้
ที่ได้กินไปได้ไก่ต้มโคก
อืมเขากินไปแล้ว
ไก่ต้มโคงมาใส่อีก
เอ้ยบอกว่าหมอกินตัวหมอเนี่ย
บ่
อืม ก็ได้กินก็ได้อยากด้วย
แต่ว่ากินเพรอน ไว้ถ่ากินพออุตรี
อืม
เอาบ่เอาอยู่วะ
เอาอีกคำหนึ่งนะ แล้วว่าจะปิดคลิปเลย
เอาพักลอกมาเนี่ย
ไทยไทยเฮิงเขาสิอยากนำนะ
อืม
มีของผักกระโดน
อะไร
อ่าผักเอาไว้ดีเริ่ม มื้อนี้ มาเพีย
กินน้ำไหนเด้อ
มาก็ได้กินตัว
โอ้ย
เออเครื่องเสียงก็ซ่อมมาได้เด้
ก่อน อืม
อืม
เชื่อถึงนะ ช่วงนี้ ก่อนช่วงนี้
มัน
นี่เราบ่กินบ่เนี่ย
ทอนทอนด้วยนะ
วันที่หนึ่งเขาก็
ป้าไปเจียวบอกเออ
เปิดปกติล่ะ
กับปลาทูเหรอ
เออ
อืม
วันที่หนึ่ง
เรื่องถึงเหรอ
ถึงหวยแล้วจะถึงมา
ที่หนึ่งเขาเปิดปกติเด้เด้โอ้วันที่สามสิบเอ็ดนี่
อุ้ยถึงหวย
ใช่ เพื่อนใช่ไหม
ไปดิ
เอ้ารัฐบาลเปิดแล้วก็จะมา
ก็เปิดเด้วันที่หนึ่งเศร้าคาฟิวเลย
ก็จะก็จะมาบ้านมาเมืองมาแต่บ้านแต่เมือง
พอแล้ว
อืม
วาบปาบพี่น้องเลย
อ่างข้าวข้อ
อืม เป็นยังไงสุดยอด
กลางกลาง
โอ้กลาง
สุดยอดกลางเลย
เอาซ้ำนี่นะพี่น้องป้องไป เดี๋ยวรอบเรือก็สิอยากนำมาซั่นเมืองเมืองที่เมืองคนกินพู้น
ได้ได้ออกมาเลยมา